สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่นะเราก็จะมาเล่น noli ซื้อใหม่เมื่อกี้นี่ <laughs> แท่งคืออะไร อู้ อู้ไม่มี นี่ ถ้าสองหน้าเลยผมถ้าอะไร อืม
ไม่เถียงเพราะกูไม่เคยเป็นมือช่วยของใคร
หยุดได้ใช้งานเรื่อยๆผม โนว่า แล้วไม่มีคูลดาวเหรอ เฮ้ยโกงอ่ะ มันไม่มีคูลดาว ต้องชิปล็อกครับเมนูนี้ต้องชิปล็อกเนาะ อ๋อเปิดดูคูลดาวน์ดีกว่าก็เลย แต่ไปนกโนว่าไม่โดนเลยอะ ต้องเล็งดีๆเนี่ย เอาดิ อ๋อต้องเล็งครับผม รวง ชวนเบียร์ยูมาเล่นบ้างดีกว่า เดี๋ยวรอผมจะจบก่อน นี่รีวิว noli ซึ่งในว่าซื้อสมัยใหม่ร้อนๆเลย ฮึบ ฮึบ ชิปล็อกครับหนึ่ง นะพุ่งชนกันดีกว่า คลิปวิดีโอนี้ก็มารีวิว noli นะผม คลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ